สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับวิ่งเสร็จแล้วนะครับผมก็ ตั้งเป้าไว้ว่าจะวิ่งให้ได้ 10 กิโลนะครับผมจากเมื่อวานได้ประมาณ 3 กิโลนะครับเพจ4ปลายๆนะครับเหนื่อยมากนะครับแล้วก็เดินด้วยนะครับวันนี้ 10 โลผมวิ่งอยู่ นะครับเพจ4ปลายๆ5นิดๆแล้วมีกิโลที่6นะครับผมเพจ6นะครับเพราะว่าหยุดไปซื้อน้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้กดหยุดนาฬิกานะครับผมแล้วก็ มันทำให้เราวิ่งแล้วไปได้เพจ 4.55 5.05 อะไรแบบนี้นะครับแล้วมันทำให้เราคิดขึ้นว่าเราอยากจะคุมเพจให้ได้ 5.00 บวกลบคือแบบไม่ให้เกินแบบ10โล50อย่าให้เกินนะครับแค่วิเดียวก็ถือว่า49กว่านะครับแต่ว่าผมไปเสียเวลาอยู่ที่กิโลที่6ซึ่งมันตบท้ายด้วยเพจ6นะครับถึงแม้ว่าเร่งแล้วพอหยุดซื้อน้ำอยู่มันเสียเวลานะครับผมดังนั้นแล้วผมก็วางแผนนะครับกิโลที่7 8 9 10ผมจะทำยังไงให้มันได้เวลา4ปลายๆนะครับ4ปลายๆ4ต้นๆถ้าผมไปทำกิโลที่7 430กิโลที่8 430นั่นหมายว่าผมดัมเพจลงมาได้นะครับแต่ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมความเร็วตอนนี้มันไม่ได้นะครับผมมันเหนื่อยมากนะครับผมก็ต้องอาศัย กิโลที่7ที่8ที่9ที่10อะไรแบบนี้ครับ ให้ได้กิโลสัก 4.50 4.40 นะครับคือวางแผนไว้แล้วก็สุดท้ายก็ไปทำเพจได้นะครับจนจบ49นาทีปลายๆนะครับก็ถือว่าวันนี้แอปปี้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากก็คือดูรูปร่างผมนะครับ วันนี้นะครับแย่มากเลยนะครับผมนะครับ1ปีกว่าๆนะครับผมก็ต้องซ้อมนะครับยังไงก็ต้องซ้อมก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมก็ซ้อมนะครับก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องความเร็วนะครับควรตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองก่อนนะครับว่าเราจะวิ่ง ระยะไหนยังไงบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องวิ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ทานข้าวดึกนะครับกินข้าวดึกด้วยแล้วก็ ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับไม่ได้วิ่งเลยนะครับผมที่มาไม่ถือว่าซ้อมนะครับมาไลฟ์อย่างเดียวนะครับผมก็ห่างหายนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับหากท่านไหนที่สนใจในการวิ่งนะครับเรียนวิ่งออนไลน์นะครับผมถึงผมวิ่งไม่เก่งในตอนนี้แล้วนะครับแต่ผมสามารถทำให้ทุกคนเก่งได้นะครับลูกศิษย์ผมสอนมานับพันคนแล้วนะครับผมสามารถทำ New PB ได้ทุกคนนะครับบางคนวิ่งเป็นปีเป็นชาตินะครับเวลาไม่ลงนะครับมีผมแค่เดือนเดียวเวลาก็ทำ New PB ได้ผมมั่นใจได้เลยนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็แบ่งปันคลิปนะครับของผมให้กับเพื่อนๆในแฟนเพจนะครับมีประมาณ800กว่าคลิปนะครับอาจจะมีคลิปที่มีประโยชน์บ้างและไม่มีประโยชน์บ้างนะครับแต่ก็ลองแชร์ดูนะครับเผื่อว่าเขาเหล่านั้นไม่ได้ต้องการความเร็วที่มากนักไม่ได้ต้องการเก่งเลิศเลยนะครับแค่ได้ยินคำพูดผมหรือว่าการวิ่งของผมการเดินของผมจะช่วยให้เขาได้ออกมากำลังกายนะครับหันมาออกกำลังกายได้นะครับผมยังไงก็ผมก็โชคต้องขอขอบคุณนะครับผมแล้วก็ ฝากกดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หอบนะครับ โอเคนะครับผมขอตัวก่อนนะครับผมต้องรีบไปต่อตรวจการบ้านลูกศิษย์นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับจะมีโอกาสนะครับจะหาเวลามาไลฟ์สดแล้วก็วิ่งให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมทำได้แล้วนะครับผม10 โลนะครับผมนานๆครั้งนะครับ10 โลนะครับวิ่งแบบประคองตัวเองนะครับเพราะว่าร่างกายสุขภาพไม่ดีด้วยนะครับช่วงนี้สาเหตุที่ไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ค่อยได้วิ่งนะครับอาจจะมาจาก มึนนะครับแล้วก็มือชาด้วยนะครับผมหลายๆอย่างนะครับผมไม่ได้วิ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมน้ำหนักขึ้นมา63 64แล้วนะครับผมยังไงก็ สู้ๆนะครับมีอะไรทิ้งท้ายไว้นะครับก็ในคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ผมได้นะครับอยากให้ทำเพจ อยากให้ทำคลิปวิ่งหรือว่าคลิปเดินนะครับผมก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็สอบถามผมนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถคิดอะไรได้ทุกวันนะครับเป็นปีกว่าเลยครับผมไม่สามารถคิดอะไรได้ใหม่ๆทุกวันนะครับนอกจากเดิมๆนะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับผมก็สู้ๆขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ